การทิ้งการเรียนและหนีตามหัวใจตัวเอง มันคือคำตอบสุดท้ายจริงๆหรอ
มันคิดว่ามันจะหนีฉันพ้นเหรอส่งคนออกไปตามหามัน
ตอนนี้พ่อแกรู้แล้วนะว่าแกอยู่ที่นี่
ถ้าเจอกันครั้งหน้าต้องแลกเบอร์แล้วนะ จะถือว่าเป็นโชคชะตา
ตอนที่แกสลบอยู่ห้องฉันน่ะฉันได้ทำสิ่งที่ฉันอยากทำหมดแล้ว
แต่มึงอ่ะอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่มึงเก่งถ้างั้นมึงก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเลยเว้ย
มองอะไรเขาไม่ใช่ของมึง เขาชอบมึงแต่มึงอ่ะห้ามไปชอบเขา
กูจะไปชอบเขาทำไมเล่า แต่กูมีมึงอยู่แล้ว
ฉันช่วยฮีโร่แล้วนะแกจะยอมฉันได้ยัง
นี่ผมเป็นแฟนน้องพี่นะ
ยังไงกูจะเป็นทหารให้ได้
เอางี้เดี๋ยวกูช่วยเอง
นี่เราก็ลงชื่อกันไปก่อนถ้ากฎหมายผ่านเมื่อไหร่เราก็ค่อยจดทะเบียนสมรสกัน
หาเรือสักลำนะ
จะหนีโควิดไปอยู่เกาะ
ก่อนตายกูขอให้อยู่กับมึงแบบนี้ตลอดไปก็พอ